สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ของพวกเรา ก็เองก็ เห็นด้วยนะ เพราะว่า เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกหลานก็ เป็นที่ปลอดภัยของลูกหลาน ถ้าว่ารถของเขาโกโลโลโส ไม่เป็นที่ตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมานังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โกเทรัสสะปะปุมาติ อาวเทสะปากาอัมหากังปะโตนันตุภิกขุจักราธาจายาธาสุขังปริภุญชันตุ
แยกเลย
ถามเมื่อกี้นี่ใส่ 45 คนอีก200รวมกินข้าวห้องอีกสองคาบข้าวเช้าเที่ยง แรงมายังมี
สเน วุธา ปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขังวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเต
ช้อนด้วยช้อนไม่ได้เลย
เดี๋ยวคุณเอาไปประเคนแหมเจ้าไปบังก้มคุณเด้อ
ก็ได้ไม่ถึงอาย
อยากไป
เพื่อซื้อรถให้ลูกหลานโรงเรียนยูงทองทั้งหมดมี 792,743 บาท 25 สตางค์ โอ้ได้มากอยู่ยังขาดอยู่อีก 2,000 กว่าบาท
ยกเลย กับท่านรู้สึกว่าผมเช็คดูท่านเป็นต้นมาแล้วหลายหมื่นนะครับวันนี้จะต่ออีกเท่าไหร่ครับ ท่านอนะครับวันนี้ควักหมดกระเป๋าเลยนะ 2,000 บาทพวกเราสาธุท่านอดังๆครับ ลำพังเป็นต้นก็ เอาเจ้าหน้าที่นะครับมาได้ยอดแจ้งยอดเลยนะครับ เอาการเงิน โยมทองก็อยากได้สักการหนึ่งนะครับก็เลยต้องไปรบกวนย่ามหลวงตานะครับ ไปรบกวนย่ามหลวงตานะ เอานิดเดียวนะครับแป๊บหนึ่ง พระเดชพระคุณท่านหลวงตาอินถวายนะครับอันนี้ท่านควักย่ามของท่านเองนะครับต่อยอดแล้วก็พระคุณเจ้านะครับหลายๆรูปที่นั่งอยู่ข้างบนนี้นะครับนะ ท่านก็สมทบมารูปละ 1,000 บาทนะครับพวกเราก็สาธุครับ เอาล่าสุด ไหม ตอนนี้ท่านรองสุวิทย์นะครับ บอกว่าตัวเลขมันไม่สวยก็เลยต่ออีก204ทางรุ่นคุณสี่ตัวนะครับคุณอะไรคุณโชคคุณจะชื่อ เสียโชคนะครับ บ้านปากลาของเรานะครับนี่เป็นประธานรุ่นในการขับเคลื่อนงานพระป่าครั้งนี้ วิชาครับคุณวิชาแสงแก้วนะครับ เสียใหญ่บ้านข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
สาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ เทวตา สัพพสังฆานุภา
สปจ.สุชาวดีขาวคำตัวแทนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีท่านวิเชียรขาวคำ ท่านสบจ.บุญลือศรีรอดประธาน ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนน้ำสมพิทยาคม ท่านผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ